ทำได้ยังไง เปิดเบื้องหลัง บัวขาว ลดน้ำหนัก 10 กิโลเพื่อให้เท่า แสนชัย ควันหลงการแข่งขันศึก BKFC Thailand ครั้งที่ 5 Legend of สยาม ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับ แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมที่รอยัลคลิฟโฮเทลส์กรุ๊ปพัทยาจอ ชลบุรีเมื่อคืนวันเสาร์ที่วันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันปรากฏว่าบัวขาวบัญชาเมฆเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนนักชกรุ่นพี่ไปได้แบบเอกฉันท์หลังต่อยกันครบ 5 ยกถือเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ในวงการมวยบ้านเรากับการโคจรมาเจอกันของสองนักสู้ระดับตำนาน อย่างไรก็ตามการชกครั้งนี้อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นที่สนใจก็คือการที่บัวขาว สามารถลดน้ำหนักมาชกในพิกัด 68.5 กิโลกรัมตามที่ตกลงกับฝ่ายจัดได้แบบเหลือเชื่อ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะชกในน้ำหนัก 78 กิโลกรัมมาโดยตลอด ซึ่งธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มผู้จัดการส่วนตัวและเทรนเนอร์คู่ใจของนักชกวัย 41 ปี ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าการลดน้ำหนักในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ด้วยการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งเราใช้เวลาประมาณ 4 สัปดาห์ในการทำน้ำหนักให้ได้ที่ 68.5 กิโลกรัมตามที่ตกลงกันไว้กับทาง BKFC เราไม่ได้เลือกใช้การอดอาหารในช่วงท้ายเหมือนกับที่หลายค่ายมักทำกัน เรามีการควบคุมโภชนาตลอดช่วง 4 สัปดาห์จะมีการงดอาหารจำพวกแป้งและเพิ่มโปรตีนมีการฝึกซ้อมที่เป็นระบบค่อยๆ ลดน้ำหนักลงเรื่อยๆไม่ได้หักโหม จนสุดท้ายวันชั่งเราสามารถทำน้ำหนักได้อยู่ที่ 67.7 กิโลกรัมเท่ากับเราลดไปได้มากถึง 10.3 กิโลกรัมแถมสภาพร่างกายของบัวขาวก็สมบูรณ์เต็มที่ไม่ได้มีอาการอิดโรยที่ต้องขาดน้ำแต่อย่างใด ถือเป็นการฉีกกฎเดิมๆที่ไม่ต้องไปเร่งลดน้ำหนักก่อนวันชกเหมือนที่ค่ายมวยไทยหลายค่ายเลือกใช้ ผู้จัดการยอดมวยดังเปิดใจ